ครับ การฝึกวันนี้เริ่มต้นด้วยบรรยากาศที่ เอ่อ ค่อนข้างต่างไปจากเดิมนะ อาจารย์วลดิเหวี่ยงลูกแก้วน้ำใส่ลีฮัน แต่มันไม่ได้หมุนเร็วเหมือนทุกที แต่กลับดูแบบว่าหนักอึ้งแล้วก็แฝงพลังทำลายไว้ข้างใน
อืม เหมือนอาจารย์จะเปลี่ยนแนวคือเน้นเรื่องพลังมากกว่าการควบคุมความเร็วแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น
อ่าใช่ค่ะ เป้าหมายของโวลาดิตก็น่าจะเป็นการกระตุ้นให้ลีฮันก้าวข้ามเรื่องการหมุนลูกแก้วน้ำแบบเดิมๆนะคะ ให้ไปสู่การสร้างเวทมนต์ที่มันทรงพลังขึ้น มีน้ำหนักมากขึ้น เหมือนเป็นการผลักดันให้พัฒนาไปอีกขั้นนะคะ
ซึ่งลีฮันก็รู้ตัวดีนะ คือเขารู้ว่ายังสู้ตรงๆไม่ไหวหรอก การโจมตีของวลาดิตเนี่ย เขาก็เลยตัดสินใจทำอะไรที่มันท้าทายขึ้นไปอีก คือใช้เวทมนต์สองบทพร้อมกันเลย
โอ้โหสองบทเลยเหรอคะ
ครับ ในขณะที่พยายามคุมลูกแก้วน้ำของตัวเองให้หมุนอยู่เนี่ย เขาก็เริ่มร่ายคาถาอีกบทแบบว่าทันทีเลย จงพุยพุ่ง
ตอนแรกโบลาดี้ก็คงแปลกใจนิดหน่อยนะคะ อาจจะคิดว่าลีฮันคงพยายามสร้างลูกแก้วน้ำอีกลูก ซึ่งแบบว่าอืมอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเท่าไหร่ แต่แล้วลีฮันกลับตะโกนว่า โล่
โล่เหรอครับ
ใช่ค่ะ พร้อมกับสร้างกำแพงน้ำขนาดใหญ่ขึ้นมา ป้องกันตัวเองเลย เป็นการประยุกต์ใช้เวทพื้นฐานคือสร้างน้ำกับการควบคุมขั้นต้น มาสร้างเป็นโล่เอง ถึงจะยังไม่เคยเรียนเวทโล่ตรงๆก็ตาม
โห ความคิดสร้างสรรค์นี่น่าทึ่งมากนะ แต่เออเวลาดีก็ยังมองว่าโล่นั้นมันยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ เขาก็เลยยิงลูกแก้วน้ำพลังสูงเข้าใส่ทันที แต่ปรากฏว่าเกิดเสียงปะทะดังลั่นเลย โล่น้ำของลีฮันนี่แข็งแกร่งกว่าที่คิดเยอะเลยครับ
อืม นั่นก็เพราะว่าลีฮันอัดพลังเวทมหาศาลเข้าไปในโล่นั้นเต็มที่เลยไงคะ คือโล่มันไม่ต้องเคลื่อนที่เร็ว เขาก็เลยเน้นไปที่ความหนาแน่น พลังป้องกันล้วนๆเลย ทำให้มันต้านลูกแก้วน้ำของโบลาดี้ได้ชั่วขณะหนึ่ง
แล้วก่อนที่วูลาดีจะได้ทันทั้งตัวนะ ลีฮันสวนกลับทันทีเลย ลูกแก้วน้ำอีกลูกพุ่งออกมาจากหลังโล่ ตามด้วยคำสั่ง กัดมัน
อ้าว มีอัญเชิญด้วยเหรอคะ
ครับ โครงกระดูกตัวเล็กก็โผล่ออกมา พุ่งเข้าโจมตีเลย และยังไม่พอ ลีฮันยังเตะเก้าอี้ที่อยู่ใกล้ๆ ซ้ำเข้าไปอีก เป็นการโจมตีแบบผสมผสานหลายรูปแบบมาก
โห เล่นหลายทางเลยนะ แต่ถึงอย่างนั้น เอ่อโวลาดิก็ยังเหนือกว่ามากอยู่ดีค่ะ เขาแค่เอียงตัวนิดเดียวก็หลบลูกแก้วน้ำได้แล้ว ปัดป้องโครงกระดูกกับเก้าอี้ก็แบบง่ายๆเลย ก่อนจะเผยลูกแก้วน้ำอีกลูกที่ซ่อนไว้อะค่ะ พุ่งทะลวงผ่านทุกอย่างเลย ทั้งโครงกระดูกเก้าอี้ แล้วสุดท้ายก็บึ้ม ทำลายโล่น้ำของลีฮันลงไปเลย
เรียบเลยสิครับ การฝึกซ้อมก็จบลงตรงนั้น แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือคำพูดสั้นๆ จากโวลาดิทำได้ดี
เอ้า ชมเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ ซึ่งลีฮันก็มาเข้าใจที่หลังนะว่า อาจารย์ไม่ได้มองแค่ผลแพ้ชนะ แต่ชื่นชมความพยายามในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า คือมันสร้างสรรค์แล้วมันก็ได้ผลจริงด้วยในระดับหนึ่ง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ โบลาดิยังแนะนำเพิ่มเติมด้วยนะคะ บอกว่าอย่าเพิ่งใจร้อนเรื่องการฝึกคุณลักษณะการหมุนน่ะ เพราะถึงเวลายังไงก็ได้เรียนเข้มข้นแน่ ๆ ตอนนี้ให้มุ่งเน้นสิ่งที่กำลังเรียนรู้อยู่ บางทีทางอ้อมก็อาจจะเป็นทางลัดที่ดีที่สุดก็ได้ พร้อมกันนั้นก็ประกาศการฝึกขั้นต่อไปเลย คือการฝึกสมาธิท่ามกลางความวุ่นวาย โดยอนุญาตให้ลีฮันใช้ทั้งโล่ทั้งเวทอัญเชิญที่เพิ่งแสดงให้เห็นวันนี้ได้ด้วย
อืม เป็นการต่อยอดจากสิ่งที่เพิ่งทำได้เลยนะ แล้วพอตกเย็น ฉากก็เปลี่ยนไปที่สวนหลังกระท่อม ลีฮันกำลังทำงานอยู่ ดูท่าทางเหนื่อยมาก อิดโรยเลย
ใช่ค่ะ อาจารย์ Lightning Walk ก็เดินเข้ามาทักทาย แล้วบทสนทนาก็เผยให้เห็นกิจวัตรประจำวันที่แบบว่าหนักจริง ๆ ของลีฮัน ตั้งแต่ดูแลม้าแต่เช้าทำอาหาร เข้าเรียนทั้งเช้าบ่าย และยังมีคลาสฝึกพิเศษกับโบลาดีอีก และยังต้องมาทำสวนต่ออีก
โห ตารางแน่นเอียดเลยนะนั่น
แต่ถึงจะเหนื่อยลีฮันก็ดูมีความสุขกับงานสวนนะคะ เพราะมันให้ผลตอบแทนที่จับต้องได้ อย่างพวกมันฝรั่งแครอทอะไรแบบเนี้ยนะคะ
อ๋อ มันเห็นผลเป็นรูปธรรมว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ แต่อาจารย์ Lightning Walk เห็นสภาพลีฮัน แล้วก็รู้สึกผิดอยู่ลึกๆนะคะ แบบว่าอัจฉริยะของจักรวรรดิต้องมาลำบากทำงานแบบนี้ ก็เลยเอ่ยปากเสนอให้นมวัวที่เลี้ยงไว้แก่ลีฮันได้ทุกเมื่อที่ต้องการเลย
โห น้ำใจงามมากเลยนะ ลีฮันก็แสดงความเคารพอย่างสูงเลยครับต่อข้อเสนอนั้น ขณะที่กำลังล้างมือเตรียมตัวกลับ เขาก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ก็เลยหันไปถามอาจารย์ Lightning Walk อาจารย์ครับ ว่าแต่ที่โรงเรียนนี้ผมพอจะหาพาหนะบินได้ไหมครับ
อ้าว ถามเรื่องพาหนะบินได้เหรอคะ
ครับคำถามนี้ก็ทิ้งท้ายไว้กับอาจารย์ Lightning Walks ที่ดูมีท่าทีเปลี่ยนไปเล็กน้อยเลยครับตอนนี้